เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมสมบัติที่สาบสูญในส่วนของหัวข้อย่อย ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ สมบัติพิเศษ สมบัติพิเศษจะมี หนึ่ง สอง สาม อ่า มี มี หนึ่ง กับ สอง นะครับ นะอาจจะมีอีกก็ได้นะครับ แต่ไม่บอก เอาเป็นว่าสมบัติพิเศษแล้วกัน เขาจะให้เราไปยังแผนที่ที่ระบุไว้นะครับ โดยที่ไม่ได้มีไกด์อะไรให้ ดังนั้น เดี๋ยวผมจะแนะ อ่า แนะนำแล้วกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับที่นี่ก็จะเป็นตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิงคาวแคนยอนอยู่ตรงนี้ มาถึงบิงคาวแคนยอนแล้ว เอ่อ ขอดูอีกที ดูไกด์หน่อย อยู่ตรงนี้เป็นระฆัง อ่ะ โอเค จำได้ละ ระฆังตรงนี้จะอยู่แถวๆหมูนะ โซล่าหมู โซล่าหมู โซล่าหมูก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาซีรีส์ช่วย อ่า นี่นี่นี่ เอา เอาซีรีส์มาช่วยได้นะ นี่ไง อยู่ใต้ระฆังพอดี โอ้ เป็นอีเวนต์นะครับ
เงื่อนไขไม่ใช่แค่กำจัดศัตรูสองตัวนะครับ
กำจัดศัตรูสองตัว อ่า
แต่ว่าถูกแช่แข็งต้องไม่เกินสามครั้งด้วย
よし、全力攻撃だ。よし。天道万象。はっ。
偉業を見届けよ。
โอ้ ได้ ได้หนังสือนะครับ ได้หนังสือแล้วก็ได้ Primogem อีก หกสิบ อันนี้ก็เป็นพิเศษนะ พิเศษ พิเศษของกิจกรรมสมบัติที่สาบสูญที่อยู่ตรงนี้นะครับ สมบัติพิเศษนะ
เติมเกมราคาถูก ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือเฟซบุ๊กโดยตรง